เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะ รายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกร พาคุณผู้ฟังไปที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ เยี่ยมเยือนที่สวนเกษตรอินทรีย์ปันนทีนะคะ พูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้ค่ะ เจ้าของสวนค่ะ คุณพี่นรุตเพชรจำเริญสุขนะคะ หรือว่าพี่รุตค่ะ สวัสดีค่ะพี่รุตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกร
ครับ
มีจุดพลิกผัน มีจุดเปลี่ยนยังไงบ้าง ทราบมาว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำเกษตรมาก่อนเลย
ใช่ครับ จริงๆเนี่ยผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองหลวงนะฮะเข้าไปสู้ชีวิตก็เลยอยู่ที่นู่นประมาณสัก ยี่สิบปี
ค่ะ
คราวนี้เราก็มาเจอในในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพตัวเองเนี่ยเริ่มถดถอยลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
คราวนี้อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเหตุผล อีกหนึ่งเหตุผลก็บังเอิญว่าผมมีโอกาสได้ลูกผมนะฮะเกิดขึ้นมา
ค่ะ
คราวนี้ลูกผมก็เป็นเด็กพิเศษ
ค่ะ
ต้องการดูแลเอาใจใส่ที่มากกว่าคนปกติทั่วไป นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลในการ ลาออกจากงานทิ้งเมืองหลวงมาอยู่ที่ นครนายก
ค่ะ
คราวนี้ก็เริ่มดูแลตัวเอง พอเริ่มดูแลตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มสนใจในเรื่องของการเกษตรนะครับ เรื่องการเกษตร ซึ่งมันเป็นเกษตรที่มันปลอดภัยก็คือเกษตรอินทรีย์ เราเริ่มจากการกินอาหารก่อน ผมผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่เขาเขาเขาจะแนะนำมานะครับ ว่าใช้ชีวิตให้ดีกินอาหารให้เป็นยา
ค่ะ
ดีกว่ากินยาให้เป็นอาหาร
อากินอาหารให้เป็นยาดีกว่า
ดีกว่ากินยาเป็นอาหาร
กินยาให้เป็นอาหารอืม
ใช่ความความหมายก็แตกออกมาก็คือว่าเรากินอาหารที่ดีอะฮะมีประโยชน์ไร้สารพิษ
ค่ะ
ปลอดภัยเนี่ยสร้างสร้างสุขภาพที่ดีจากข้างใน นะครับ ออกมาแล้วมันก็จะออกมาตามเนื้อหนังมังสาออกมาตามดวงตามาตาม เส้นผมอะไรประมาณนี้ครับ มันสุขภาพก็จะ
ค่ะ
ออกมาดีกว่ากินยาเป็นอาหารยังไง หมายถึงว่าผมก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ย เราเห็นว่าวิถีการทำงานในชีวิตเมืองหลวงนะฮะ ก็คือเราใช้ร่างกายและจิตใจเยอะมาก มันจะบั่นทอนสุขภาพเรา
ค่ะ
คราวนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อเราใช้ชีวิตไปอยู่ในเมืองมากๆเร่งรีบกันมากๆเสร็จ เสร็จแล้วเนี่ย มันสุขภาพมันก็แย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เงินที่เราทำงานมาเก็บสะสมมาก็ต้องเอามารักษาตัวเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าบางคนเนี่ยยาที่กินเนี่ยกำมือกินมื้อก็อิ่มและอะไรประมาณนี้ครับที่ผม
โอ้ ทำลายไตตับไตมากเลย
ใช่ใช่ครับ มันก็เลยเป็นจุดจุดพลิกผันในการมาทำเกษตร
ค่ะ อา เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งเลยนะคะ ในการทำเกษตรอินทรีย์
ใช่เป็นแรงบันดาล
อืม ก็คือเรื่องของการทำให้อาหารของเรานั้นปลอดสารที่สุดนะคะ ปลอดสารพิษ
ครับ
พี่รุธช่วงก่อนหน้านี้คือทำงานเป็นวิศวกรนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีผลกระทบเรื่องของสุขภาพด้วย แล้วก็จุดพลิกผันอีกหนึ่งอย่างก็คือมีบุตรนะคะ
ใช่
มีลูก
ใช่
ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษในเรื่องของเวลาด้วยนะคะ ตัดสินใจมาทำเกษตรช่วงปีไหนคะ
ใช่ครับ อ่าช่วงปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ถึงห้าสิบแปด ช่วงนี้ คราวนี้มันจะมีมันจะมีแรงบันดาลใจของผมที่ที่ตัดสินใจแน่วแน่มากๆเลย ก็คือตอนช่วงปี ห้าเก้า ในช่วงเวลาช่วงช่วงเวลาเดือนตุลาถึงเนี้ยนะครับ ก็คืออ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จสวรรคต
ค่ะ
คราวนี้ผมก็จะมีโอ้พูดไปแล้วก็ขนลุก <laughs> คือคือเราเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เราไม่เคยเชื่อพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยเชื่อพ่อหลวงเรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ การทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เราไม่เคยสนใจ
ค่ะ
เราไม่เคย เราไม่เคยศึกษา พอพอช่วงปีนั้นปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจแน่วแน่ว่าอ่ะโอเค เราศึกษาลงไปศึกษาไปอ่านไปศึกษาพระราชกรณียกิจของท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไปตามตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆ ตามปราชญ์ต่างๆ
อา
นั่นคือเรื่องของจริงๆจังๆในเรื่องของการทำเกษตร
ค่ะ
แล้วผมก็มาประยุกต์ใช้กับตัวเองก็คือว่าเรามีความแน่วแน่ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดปลอดสารพิษอยู่แล้ว ก็เลยมาทำอ่าได้ได้ได้องค์ความรู้มา
อืม
แล้วก็มาปรับปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการกินการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทำพัฒนาสวนมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนจนจนได้รับรองมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็น Organic Thailand
อืม ค่ะ
ไอโฟม ก็คือเกษตรอินทรีย์นานาชาตินะครับ แล้วก็เกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส
ค่ะ โอ
ครับผม
้ จุดเริ่มต้นก็คือแรงบันดาลใจจากพ่อหลวงนะคะ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องขององค์ความรู้ด้วย
ครับ
พี่รุธ
ครับ
เดินทางเสาะหาความรู้นะคะ ศึกษาค้นคว้าเสาะหาความรู้หลากหลายนะคะ
ครับ
จนสามารถนำมาปรับใช้ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของพื้นที่รวมไปถึงบริบทของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งองค์ความรู้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเงื่อนไขในสองเงื่อนไขของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ณเวลานี้ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อยมานะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นอกเหนือจากเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์
ครับ
แล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว พี่ยังได้ข้อคิดอะไรจากการทำการเกษตรบ้างคะ
ก็คือเรื่องของสุขภาพ อันนี้สำคัญสำคัญมากๆ
ค่ะ
ซึ่งโลกทุกวันนี้อย่างของเมืองไทยเนี่ยมันจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารการกินและเรื่องของสุขภาพสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนไว้ว่านครนายก ผมมามาอยู่ที่นครนายกเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเมืองที่ใกล้กรุง อยู่ใกล้แค่นี้เองขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งก็มาถึงแล้ว
ค่ะ
อากาศดี อากาศดีมาก
อากาศดี
อากาศ ใช่อากาศดีมากครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เราก็จะพัฒนาในเรื่องของเนี่ยอาหารการกินซึ่งมันเป็นออร์แกนิกอินทรีย์จริงๆเนี่ยเพื่อรองรับโลกผู้สูงอายุต่อไปเนี่ยแหละครับ
อา เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุนะคะในเรื่องของอาหารอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ทั้งหมดตลอดจนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยที่นครนายกเนี่ยถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าอยู่แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากพอสมควรเลยนะคะที่สวนณเวลานี้บนเนื้อที่กี่ไร่คะพี่
ใช่สังคม ครับ แบ่งแบ่งเป็นพื้นที่อ่าลักษณะเหมือนโคกหนองนานะครับ
ค่ะ
ที่เป็นโคกเนี่ยเราจะทำลักษณะของไม้ยืนต้น
ค่ะ
ก็มีสวนสวนมะยงชิดมะปรางหวานนะครับ
อ่ามะยงชิดมะปรางหวานของขึ้นชื่อของนครนายกนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะทำในลักษณะของอ่าปศุสัตว์
ปศุสัตว์ด้วยค่ะ
ใช่ซึ่งของเราก็จะได้รับรองมาตรฐานไปแล้วว่ามันเป็นปศุสัตว์อินทรีย์
อา
ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไข่ไก่ไข่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไก่พื้นเมืองนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ส่วนบนโคกแล้วก็บริเวณที่มีกุศะก็ทำประมงอินทรีย์
อืม ค่ะ
ส่วนท้องนาอีกประมาณสิบสี่ไร่เนี่ยเราก็ทำเป็นนาข้าวอินทรีย์ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อทั้งหมดเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วด้วยนะคะ
ใช่ ร้อยครับ ครับครับผม
ค่ะสนใจเรื่องของการทำประมงอินทรีย์อะค่ะเราเลี้ยงอะไรบ้างแล้วก็มีเทคนิคการเลี้ยงยังไงบ้างในส่วนของสัตว์แต่ละชนิดอะค่ะ
ครับ คือต้องเรียนต้องเรียนก่อนนะครับว่าของของเราเองเนี่ยเราไม่ถึงขนาดว่าเป็นเชิงพาณิชย์ซะทีเดียว
ค่ะ
อย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่าคือเราทำเพื่อให้ครอบครัวเราทานก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะ ค่อนข้างที่จะประณีตในเรื่องของของวัตถุดิบอาหารการดูแลเอาใจใส่พวกนี้ครับทั้งพืชผักทั้งทั้งปศุสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
ประมงก็เช่นกันเราไม่ได้แบบว่าเราจะไปเลี้ยงเชิงพาณิชย์ที่ขายในปริมาณเยอะแต่เรามี มีทั้งปีมีให้ทานทั้งปีเป็นเป็นปลาธรรมชาติเป็นหลัก
ค่ะ อ๋อเป็นธรรมชาติเลยเป็นปลา
ใช่ครับก็จะมีพวกปลาช่อนปลาหมอปลาดุกอะไรประมาณเนี้ยธรรมธรรมชาติไปเลยปลาตะเพียนปลาสลิดเนี้ยครับธรรมชาติครับ
ค่ะ โอ้มีหลากหลายพอสมควรเลยนะคะหลากหลายชนิดอืมแล้วก็มีเป็ดไข่
อ่า ครับ ครับผม ใช่เป็ดไข่ไก่ไข่
ไก่ไข่ ใช้เป็นไก่พื้นบ้านด้วย
ใช่ครับ
พื้นเมือง
ไก่พื้นเมืองครับ
อืม
ใช่ไก่บางบางบางพื้นที่ก็จะเรียกไก่พื้นเมืองบางพื้นที่ก็เรียกไก่บ้านอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นยังไงบ้างคะของนครนายกของเรา
ถ้าของไก่นครนายกที่ที่เขาส่งเสริมกัน ส่วนของราชการที่เขาส่งเสริมกันก็จะเป็นในลักษณะของไก่ ไก่เอ่อเหลืองหางขาว
อ๋อเหลืองหางขาว
ที่เด่น ใช่ครับเหลืองหางขาวที่เด่นๆเพราะว่าจะเอ่อเส้นทางของสมเด็จพระนเรศวรท่านท่านท่านเสด็จผ่านอะไรประมาณนี้จะดังเรื่องนี้ครับใช่ครับเขาจะมีพวกไก่ชนไก่อะไรแล้วก็จะพัฒนามาเป็นไก่พื้นเมืองอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ครับ
ลักษณะที่โดดเด่นนะคะพี่ของไก่พันธุ์นี้
ตัว ตัวค่อนข้างจะใหญ่ต
ตัวัใหญ่
วใหญ่
อืม
ใช่เนื้อเยอะตัวใหญ่เนื้อเยอะใช่คราวนี้ก็เรื่องของคุณภาพเนื้อแล้วก็คุณภาพของของสีรสสัมผัสอะไรประมาณเนี้ยก็จะโดดเด่น
เนื้อเยอะ ค่ะ
ผมครับมันจะมีความเหนียวเล็กน้อยตามธรรมชาติของของไก่พื้นเมืองอยู่แล้ว
การเลี้ยงก็ไม่ยากใช่ไหมคะ การดูแลรักษาการเลี้ยงดู
ใช่ครับคือคือเลี้ยงเนี่ยไม่ยากแต่ว่าเราต้องดูแลเอาใจใส่เขาอย่างของที่สวนผมเนี่ยก็จะประมาณว่าเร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 าเลี้ยงปล่อยอิสระ
ค่ะ
ให้เขาแสดงออกในในเรื่องของพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขา
อ๋อ
คุ้ยเขี่ยมีกะมีการโบยบินมีการกระโดดอะไรเงี้ยตามธรรมชาติเราเราเราก็จะปล่อยในพื้นที่สวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีการเลี้ยงปลวกเลี้ยงปลวกอ่าเพื่อเพื่อเลี้ยงไก่อีกทีหนึ่งหรือ
อ๋อ ค่ะ
หรือจะเป็นเลี้ยงอ่าเขาเรียกอะไรล่ะเลี้ยงหนอนนะครับหนอนแมลงวันนะครับ
อ๋อ หนอนแมลงวันเป็นอาหารของไก่อีกทีหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่เพราะเราทำน้ำหมักไงครับเมื่อทำน้ำหมักเสร็จปุ๊บเราเปิดฝาสักสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมประมาณสักสองสามวันเนี่ยก็จะเริ่มมีหนอนเราก็มาเคาะเคาะเคาะให้ไก่กิน
ค่ะ อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ อินทรีย์ด้วย ลดต้นทุนในการผลิตด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไก่ไข่พื้นเมืองที่มีลักษณะพิเศษของที่นครนายกด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ทั้งหมดค่ะ
ครับ
ผลิตผลทางการเกษตร เรามีแหล่งจำหน่ายหรือว่าตลาดที่จะส่งไปยังผู้บริโภคที่ไหนบ้าง
คือถ้าเป็นของของกลุ่มเนี่ยด้วยความที่ว่าผมจริงๆตอนแรกเนี่ยผมทำรายรายเดี่ยวเนี่ยผมก็จะเป็นในลักษณะของการขายออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ขายออนไลน์ก่อนเบื้องต้นเติบโตมากับการขายออนไลน์แล้วก็เป็นในลักษณะของของการ Delivery
ค่ะ
โทรสั่งแล้วเราก็ทำตามออเดอร์อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็หลักๆเลยก็คือเติบโตในเรื่องของตลาดก็คือเราได้ตัวสวนเราเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางสาธารณสุขจังหวัดนครนายก
ค่ะ
ให้สามารถเข้าไปจำหน่ายให้กับบุคลากรภายในสำนักงานได้อะไรประมาณนี้
อืม
ครับผม
เรามีตลาดตรงอยู่แล้วนะคะ ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคเลย
ใช่ครับ ใช่ครับคราวนี้พอพอส่วนตัวเราเองเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพอเราทำได้ในระดับหนึ่งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราเราอิ่มแล้วเราอยากให้คนอื่นอิ่มบ้างหมายถึงว่าชาวบ้านหรือคนบุคคลในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ามีรายได้บ้างสามารถที่จะปลดหนี้ได้เหมือนผม
ค่ะ
สามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคง
อา
มันก็เลยเป็นจุดกำเนิดว่าทำให้ผม คิดที่จะที่จะก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา
ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์หนองแสงนะคะ ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ใช่ใช่
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามกันถึงรายละเอียดเชิงลึกนะคะ
ครับ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ครับ
การบริหารจัดการกลุ่ม ผลิตผลผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางกลุ่ม
ครับ
รวมไปถึงคุณผู้ฟังทางบ้านจะเชื่อมโยงกับเกษตรกรได้อย่างไรบ้างนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ คุณพี่รุธอยากให้พี่รุธฝากกับคุณผู้ฟังทางบ้านสักนิดหนึ่งในเรื่องราวของการทำการเกษตรอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่วงของการฝ่าวิกฤตโควิดแบบนี้ด้วยอะค่ะ
ครับผมถ้าถ้าเราพูดถึงในในเรื่องของอ่าวิกฤตโควิดนะครับคนณตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะลำบากทั้งหมด
ค่ะ
แต่คราวนี้ผมผมอยากให้ยกเอ่อเอาเอาตัวผมเนี่ยยกตัวอย่างสักสักเล็กน้อยช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ผมอะสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้เพราะเรามีแหล่งอาหารมีความมั่นคงทางด้านอาหาร
ค่ะ
มีข้าวมีผักมีไก่มีไข่ทุกอย่างพร้อม ช่วงโควิดสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมสามารถที่จะมันไม่ได้แค่มันไม่ได้แค่อยู่อยู่ได้ผมสามารถที่จะช่วยเหลือพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในเมืองกรุง ในเมืองหลวงผมสามารถส่งผักส่งข้าวส่งไข่อะไรเงี้ยส่งไปให้ที่เขาโดนกักตัวบ้างที่เขาโดนล็อกดาวน์บ้างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้ามาทางวิถี
อืม
เกษตรเนี่ยผมว่าถ้าทำทำแล้วมีความยากถูกต้องแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันยั่งยืน
ค่ะ
และมันและมันสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้อย่างที่พ่อหลวงท่านท่านตรัสแล้วก็สอนเรามา
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งพี่รุธเองนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรอินทรีย์
ครับ
เกษตรตามรอยของพ่อหลวงนะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
สามารถปลดหนี้และเติบโตได้อย่างมั่นคงด้วย ที่สำคัญที่สุดเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร ก็สามารถทำให้เห็นเป็นตัวอย่างกับเกษตรกรหลายๆท่านในพื้นที่แล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ ที่สนใจจะขอคำปรึกษาพูดคุยกับคุณพี่รุตนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ รวมไปถึงทางหน้าแฟนเพจ Facebook ด้วยที่สวนเกษตรอินทรีย์ปันนทีนะคะ ย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง วันนี้ขอบคุณคุณพี่ณรุตเพชรจำเริญสุขค่ะ เจ้าของสวนเกษตรอินทรีย์ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถที่จะขอคำปรึกษาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะแนวทางในการทำเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตรที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถที่จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับเกษตรกรกันได้ค่ะ ช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อที่คุณพี่นรุตค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ย้ำอีกครั้งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง หรือคุณผู้ฟังเข้าไปที่หน้าแฟนเพจและ เฟซบุ๊ก นะคะ ค้นหาคำว่าสวนเกษตรอินทรีย์ ปันนที เพียงเท่านี้ก็จะสามารถติดต่อเกษตรกรได้โดยตรงค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ